มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับอายุโอเค88เอามาแกรบออกจากหัวไม่ได้จริงๆ พี่นาตาแวนส์ รับชมพวกความบันเทิงเล่นมีได้มีเสียนะลูกเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นนะคะ มีสติในการรับชม โอเร แท้แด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  แท้แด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  Let's go เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก ไม่ต้องเล่นตามนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ กูเตือนแล้ว คนเล่นอยู่ดูอยู่ฟังแม่นะลูกได้แล้วต้องเอาเท่านั้น เวลาโดนแดกไม่ตลกค่ะ จบการเตือนแต่เพียงเท่านี้กูเล่นของกูละ อาเรโกคิด แต่เดเด บุษราคาม สวัสดีวันหวยออกด้วยนะคะ ใครมีเลขเด็ดอะไรมาบอกแม่บ้าง ส่วนเลขของแม่แม่ใส่ไว้ในกลุ่มแล้วจบ โอราโคกามาเต ไอ้เหี้ยตัวคูณไม่มี ไม่งั้น300กว่าคูณ นาจุกเลย เอาแต่ความจริงคือดาวมีไหวเบิง ดาวกระดุกกระดุกกระดิกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกนะคะอีสัตว์ แต่แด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  อะไรบูด เอามาบรู เอ็ดครับ ก็ยังดีดีกว่าอยู่เฉยๆ แต่แดแดแดคุ้มซื้อละ ที่เหลือจะมีกำไรให้กูบ้างไหมพูด แท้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 แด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  แท้แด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 โอ้ ดาวไม่กระดุกกระดิกเลยเฮีย จ้ะ เอาที่ศูนย์สบายใจเลยเอา
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
เพื่อ อีม้าแกรบ อีม้าเปรต อีม้าโยก เคบ้าบึบ กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนมาอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วครับหลุดแล้ว ก็อีห่าซื้อแล้วแม่งแบบ ไม่ไปให้สุด หยุดเฉย งงมาก อีม้าเปรตลงไหม มึงจะลงไหมเฮ้อ เฮ้ยลงเว้ย เอาลงเฉย แล้วทุนยุดไป200ลงที่50ครับ แต่ อยู่กับอายุโอเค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 88ค่ะชัวร์นะชัวร์แน่แต่แตกหรือเปล่ากูตอบไม่ได้กูปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่นดูเฉยๆโอ้ตายแล้วตัวคูณไหลมาตอนที่แบบ ไม่มีประโยชน์แล้วอะมันถูกไม่ได้แล้ว เฮ้อ ค่ะเอสึ จ้า เฮ้ยตัวคูณไม่มีเลยคืนทุนค่ะ เฮ้ยมึง ดูมันเด้ ถูกอย่างสวยไม่มีตัวคูณเลยค่ะ จ้า มึงเหมือนไม่เต็มใจลงอ่ะมันพลาดอ่ะ พลาดกูปรับเบ็ดปั๊บแล้วกูก็กดขยี้มึงก็ลงเลยอ่ะนะคือมึงไม่เต็มใจน่ะ แล้วดูแม่งเด้ ยังไม่มีตัวคูณเลยค่ะแล้วไม่ถูกด้วย ไม่เต็มใจ จ้า เอาโหลดเอาสู เอาคูณ25ครับ เอสึ หาราราไปต่อไหมลูกเอาเคบาเบิบ เอาเยอะเฉย มาได้ตาสุดท้ายเลย เน่งๆจ๋า ลูกสาวคนสวย หลังวินสเลดซ่อนลาไปค่ะไปเลยล่ะได้แล้วเอาเท่านั้นนะจ๊ะอายุโอเค เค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 88